สวัสดีนะครับพบกับช่องพ่อดินแม่นิด Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อดินอยู่กับ บรรยากาศ สวนผักอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อดินก็จะมาอัปเดต บรรยากาศสวนผัก หลายๆที่นะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ มาให้เพื่อนๆ อ่า พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับว่า มีผักอะไรบ้างสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปรับชม ไปพร้อมๆกันกับพ่อดินเลยนะครับ ไปเลยครับ มาถึงก็เจอผักเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นผักเชลนะครับ ต้นสวยๆงามๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ จะพาดู อย่างใกล้ชิด ติดขอบจอเลยนะครับ ดูและขอให้มีความสุขนะครับ แปลงนี้ก็น่ากำลังจะลงนะครับ เพิ่งลงได้ไม่กี่อาทิตย์นะครับ วันนี้เราอยู่กับผักเชล ครับ ก้านที่สวยนะครับ ดูแบบใกล้ๆแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับ สำหรับคนชอบผักนะครับ ชอบเกษตร วันนี้พ่อดินจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ อยู่กับช่องพ่อดินแม่นิดไม่ผิดหวังนะครับ วันนี้ บรรยากาศ ในสวนผักบรรยากาศดีๆนะครับ อยู่ในโดมนะครับ โดมปลูกผัก ครับ ที่ได้ยินเสียงอยู่นี่ก็คือตัวระบายความร้อนนะครับ เป่าไอน้ำนะครับ ระบายอากาศให้ผักเรา ไม่ร้อนนะครับ ผักเราจะได้เติบโต สวยงามนะครับ หันมาฝั่งนี้มั่ง อยู่กับผักนะครับ ผักเชล ส่วนมากเนี่ยก็จะมีผักเชลนะครับ น่าจะใช่ผักเชลนะครับ ถ้าเรียกไม่ผิดนะครับ ถ้าพ่อดินพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ จะผักอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูความสวยงามของผักดีกว่า ครับว่าเขาสวยงามขนาดไหน ตื่นตาตื่นใจ นะครับ แปลงนี้ก็เพิ่งปลูกนะครับ ได้ไม่กี่อาทิตย์ กำลังโต นะครับ เป็นแปลงอนุบาลนะครับ ก็ว่าได้นะครับ ถัดมาอีกหนึ่งแปลงก็จะเป็นสลัด กำลังงามเขียวขจีนะครับ ดูกันเพลินๆไปเลยนะครับ ไม่วุ่นวายดีนะครับ อยู่กับผัก สวยงามอะไรขนาดนี้ ครับผัก ดูแบบใกล้ชิด ไปเลย มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ ผักกวางตุ้งนะครับ ดูแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับ โฟกัสกันใกล้ๆไปเลย ติดขอบจอกันไปเลยนะครับ จะได้ดูความสวยงามของผัก เป็นยังไงนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ อันนี้คือจุดแรกนะครับที่พ่อดิน พามาชมผักนะครับ อ่า สำหรับสัปดาห์ก่อนนะพ่อดินได้พาไปดู อ่าหนึ่งอีกหนึ่งที่นะครับที่อยู่ใกล้ๆกัน ที่พ่อดินได้ทำคลิปลงไปนะครับและก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่กำลังเริ่มก่อสร้าง นะครับ แปลงปลูกผักใหม่แล้วเราจะไปดูกันนะครับว่า ไปถึงไหนแล้วเขาเริ่มปลูกผักกันหรือยังนะครับเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับ ก็ต้องดูนะครับ ผักเชล อีกหนึ่งที่นะครับ ปลูกเป็นขั้นบันไดนะครับ จะให้ดูนะครับ นะครับเป็นขั้นบันไดไปเลยนะครับสวยงาม สวยงามเลยนะครับ ดูต้นอวบๆยอด อ่อนๆนะครับ ดูผัก ชั้นบนกันนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับ ปลูกผักเป็นขั้นบันไดนะครับ มาแล้วชมให้จุใจกันไปเลยนะครับ ไม่กักนะครับไม่กัก ของดีเราจะไม่กัก นะครับ บนดาดฟ้านะครับ วันนี้พ่อเดียนก็จะพาอยู่ที่ดาดฟ้าขึ้นไปเลย ว่าผักเรามีทุกที่ นะครับ สวยงาม มีที่ว่างตรงไหนเราปลูกตรงนั้นนะครับ ตอนนี้อยู่อยู่บนดาดฟ้า มารับแสงหน่อยนะครับ เพื่อจะให้ร่างกายมันสดชื่นนะครับรับวิตามินหน่อย จะพามาชมบรรยากาศสวยๆนะครับดูมะละกอ กันไปด้วยนะครับ มะละกอของเรา ดกมากเลย ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ เป็นลูกไม่ใหญ่แต่ว่าดกมากนะครับ ท่านในท่านใดรู้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกช่องพ่อดินได้เลยนะครับว่าพันธุ์อะไร ครับ ดกมาก แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นแขกดำหรือว่าฮอลแลนด์นะครับถ้าจำไม่ผิด พันธุ์นี้นะครับ ดูกันไปเลยนะครับหลายต้น แต่มีเพี้ยลงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรดกมาก ดกมากๆ อยู่ด้านหลังของผมก็จะเป็นมะละกอนะครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้สักครู่เนี่ยนะครับ นาทีระทึกใจ นาทีระทึกใจใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับว่า จะเป็นยังไงเห็นแวบๆเห็นแวบๆไหมครับอ่า เราไปดู แปลงปลูกผัก กันเลยนะครับ ว่าปลูกผักไปถึงไหนกันแล้วนะครับ แอนแอนแอน มาแล้วครับมาแล้ว ผักลงแปลงแล้วครับ ดูไกลๆสวยงามเลยนะครับ ลงไปได้กี่แปลงแล้วเกือบเต็มหมดแล้วนะครับ โอ้ สวยงามครับสวยงามให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ผัก กำลังโตนะครับน่าจะประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้แล้ว ค่อยๆดูกันไปนะครับเนาะ ดูใกล้ๆแบบใกล้ชิด แบบ ช้าๆนะครับ คลิปก่อนพ่อดินอาจจะ เลื่อนกล้องไวมากนะครับทำให้ลายตา ขอแก้ตัวนะครับ วันนี้ขอแก้ตัว พาเก็บบรรยากาศ แปลงผัก แบบ ช้าๆนะครับ ไม่รีบนะครับ ให้ดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นสลัดนะครับ นะครับป้ายชื่อเขายังไม่ติดชื่อนะครับไม่ได้ลงวันที่นะครับ นะครับผมก็ไม่รู้ชื่อผักสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยบอกไม่ได้นะครับ แต่จะพามาชมความสวยงามนะครับ คำว่าสลัดก็จะมีหลายแบบนะครับ แบบใบหยิกกับไม่หยิกนะครับสลัด คนไหนชอบผัก นะครับชอบดูผัก พ่อดินก็จะ นำเสนอให้ดูแบบจุๆไปเลยนะครับอย่างใกล้ชิด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสลัด ใบหยิก ถ้ามีชื่อคงดีนะครับจะได้เรียกถูกนะครับ มันมีหลายพันธุ์หลายชื่อนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับไปกันเรื่อยๆ ผักสวยๆงามๆปะทะแสงแดดอ่อนๆนะครับ โอ้ทำให้เรา รู้สึก ครับดูครับ ดูก็โดนปะทะแสงแดดนะครับดูดูนะครับสวยงาม สวยงามมากเลยครับ ใบสีเขียวอ่อนนะครับเจอแสงแดดอ่อนๆช่างสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสลัด ใบออกจะออกสีน้ำตาลหน่อยนะครับ ดีครับผักดี มีประโยชน์ต่อร่างกายทุกชนิดเลยนะครับ จะแตกต่างกันไป นะครับ โอ้อันนี้สีเขียวมากสวยงามมากเลยครับตัวนี้ ยิ่งปะทะแสงแดดเข้าไป ต้องบอกเลยว่าโอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับ ดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆเลย ให้ดูใกล้ๆ สวยงามครับสวยงาม สีเขียวโดนปะทะแสงแดด ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสลัดเหมือนกันครับ สลัดมีหลายพันธุ์หลายแบบ นะครับ เพราะว่าผมเคยถามคนปลูกแล้วนะครับว่า อันนี้ก็สลัดแต่ว่ามันจะเรียกชื่อต่างกันนะครับ สวยงาม สวยงามอลามตาเลยนะครับ อยู่กับผักอยู่กับผัก ไม่วุ่นวายกับใครเหมือนเดิมนะครับมีแต่ความสุขสบายตา สบายใจ อ่าสุดท้ายเราก็มาถึงแปลงสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายของแปลงผัก สวยงามอลามตา มากเลย ว้าวสุดยอดนะครับ ดูกันไปดูกันไป นะครับสวยไหมครับ สุดยอดมากเลยสวยงาม สวยงามจริงๆ อ่าเป็นไงครับ บรรยากาศแปลงผัก ขนาดผมมาผมยังอึ้งเลยนะครับ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสองสัปดาห์ได้นะครับ ที่ผมเข้ามาเก็บบรรยากาศ นะครับโรงเรือนนะครับ ช็อตหนึ่งนะครับที่จะให้ดูกันอีกหนึ่งคืออะไรนะครับตัวที่ช่วยให้ผัก ไม่ร้อนนะครับ ให้เขาได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ให้ผัก เจอแสงแดด เจอบรรยากาศที่ดีมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ตอนนี้ผม ขอให้ผมดูดูดูชมผักไปก่อน นะครับก่อนจะไปชม จุดที่โฟกัสตรงนั้น ให้ผม ชมผักไปก่อนนะครับผักสวยงามมากนะ สวยงามจริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะจะพาไปดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เห็นไหมครับข้างบน ท่อสีน้ำเงินนะครับท่อสีฟ้าแล้วก็จะมีหัวสเปรย์อยู่ นั่นคือตัวสเปรย์น้ำนะครับ ตัวสเปรย์น้ำ ช่วยลดความร้อนให้ผัก ช่วงกลางวันนะครับ ที่มันร้อนๆนะครับ ช่วยได้ดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆครับ พ่อดินได้พาชมพาเที่ยวสวนผักแล้วเป็นไงบ้าง ยังไงก็คอมเมนต์ มาบอกพ่อดินด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไง การถ่ายทำวันในวันนี้การนำเสนอวันนี้เป็นยังไงดีหรือเปล่านะครับ เพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจ ให้พ่อดินนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ช่องพ่อดินแม่นิด Channel นะครับ พ่อดินคิดว่า คิดในใจนะครับ หวังว่าคลิปนี้ ได้นำบรรยากาศแปลงผักสวยๆมาให้ เพื่อนๆ พี่ๆนะครับ ได้ชมกันแบบ จุใจ ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ เพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาชม ในวันนี้ขอให้มีความสุข ไปกับ แปลงผักสวยๆงามๆนะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนะครับ นะครับ สุดท้ายท้ายคลิปฝากช่องพ่อดิน แม่นิด Channel ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ คอมเมนต์ มาบอกพ่อดินกับแม่นิดด้วยนะครับ ว่าช่องเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ จะพาไปดูอะไรไปชมอะไร รอลุ้นกันนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีมีสุขครับ